คุณพัทค่ะฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคุณพัทอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
พัทยี่สิบเจ็ดนะอ้าวคนนี้มีเรื่องราวอะไรเมาท์มอยกันมาคะ
พอดีว่ามีปัญหาตอนประชุม Zoom มาค่ะ ต้องเกริ่นก่อนว่าอันนี้คือเมื่อประมาณเมื่อวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่แล้ว
โอ
อ่าฮะ
ก็คุยปกติอะค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็รู้สึกเป็นประจำเดือนอะค่ะ
แล้ว
เอ้า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะประชุมเนี้ยมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะทำกิจวัตรอะไรของเราได้ ก็เลยลุกไปเปลี่ยนผ้าอนามัยอะค่ะ
อู้
โอเค
แล้วทีนี้
ก็ก็ก็
ค่ะ
อ่าแล้วครับ
ด้วยความที่อยู่คนเดียวอะค่ะอ่าฟรีๆเลยไม่ได้ไปเข้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำอะไรอะค่ะ
อือหือ
แล้วก็เลย
แล้วก็ลืมไปว่า Zoom อยู่
ใช่ค่ะใช่ แต่ก็คือแบบคือเราหลบออกมาแล้ว
โอเค
แล้วตอนนั้นก็คือจังหวะที่ถอดกางเกงในอะค่ะ
อ๋อ
ก็แบบถอดแล้วนึกขึ้นได้อ้าวน้องชายมาอยู่ด้วยนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเดินไปคล้องล็อกประตูไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว
อ่า
อ่า
น้องเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะ
อ่า
อ่า
ตกใจทั้งคู่ พอคล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้วมันคงไม่เปิดมาแล้วแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยมาจัดการธุระให้เรียบร้อยอะค่ะ
อ่า
จัดการใส่เรียบร้อยปุ๊บ เงยหน้าขึ้นมาแล้วคือหนูลืมปิดกล้องนั่นตอนนั้นคือมัน active อยู่อะค่ะ
อือหือ
แล้วมุมที่มันเห็นอะมันเห็นตั้งแต่เอวลงไปเลย ตอนนั้นก็คือตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ ก็เฟดตัวออกมาไม่เข้าประชุมอีกเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็แบบจะทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยปัญหาก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูต้องมีประชุมวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วแล้วคนที่ประชุมเนี่ยสนิทกับเราแค่ไหน
เพิ่งรู้จักไม่นานนะคะ พอดีว่าประชุมเนี้ยมันเป็นงานนอก มันไม่ใช่งานที่ทำอยู่ประจำอะค่ะ เพิ่งรู้จักได้ประมาณเดือนกว่าๆเอง
การประชุมครั้งนั้นได้มีการบันทึกการ meeting ไว้ไหมคะใครเป็น host หลักคะ
อ๋อไม่ได้บันทึกค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นการพูดคุยกันเฉยๆ
โอเค โอเคแล้วปฏิกิริยาตอนนั้นหลังจากที่พอมันเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะเราออกจากห้องเลยถูกไหมคะ
อ๋อไม่ออกค่ะ คือตอนนั้นไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะ ก็คือปล่อยให้มันแสดงภาพห้องเราอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราก็คือเฟดตัวออกมา
โอเค โอเคแต่ว่า
แต่เขาก็คือเขาก็ยังประชุมกันอยู่
จนเขา ใช่ค่ะใช
โอเค่ซึ่งอืม
จนเขาแบบปิดการประชุมไป
ซึ่งก็ไม่มีใครไม่มีใครยกประเด็นนั้นขึ้นมาพูดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ไม่มีใครพูด
โอเคโอเค มันก็เป็นสภาพแวดล้อมของธุรกิจหมายถึงว่าในในเป็นเชิงธุรกิจอะว่ามันเกิดขึ้นได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มั่นใจว่าเขาเห็นแน่นอน
คือหนูคิดว่าเขาเห็นนะคะ เพราะว่าตัวเราเองอะค่ะ เวลาประชุมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะ เราก็จะแบบเออฟังเฉยๆ
อืม
ส่วนหน้าจอก็เลื่อนไปดูว่าใครทำอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสิ่งที่จะปรึกษาคือ
จะทำยังไงให้ผ่านประชุมพรุ่งนี้ไปได้ค่ะ
ถามใครก่อนดีครับ
ใครก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคถ้าเป็นผมนะผมจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน background เปลี่ยนทุกอย่างให้อย่างน้อยเขาไม่ได้ระลึกถึงว่าอาจจะเป็นเราอะไรเงี้ยมันมันเป็นไปได้ปะวะสมมุติว่าตั้งชื่อพัทอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ก็อาจจะตั้งชื่ออ่าแฟนนี่
คือ
แล้วก็เปลี่ยนมุมในการไลฟ์อ่ะ
ค่ะ
อืมอย่างน้อย
มุมน่าจะเปลี่ยนได้มุมน่าจะเปลี่ยน
ชอบชอบ
เออชื่อชื่อชื่อ
ได้ค่ะ แต่ว่าชื่อมันเปลี่ยนไม่ได้
ชื่อไม่ได้ไงชื่อชื่อต้องชนะเพราะมันเป็นชื่อที่ของที่เราต้องเข้าไปประชุมในฐานะแบบตัวแทนบริษัทเราอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ค่ะ
จากพัดเป็นพัชชี่อะไรหน่อยนึงอะสมมุติเป็นพี่นะพี่ก็จะเปลี่ยนคิดว่าน่าจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราหลบหลบเลี่ยงสิ่งนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นก็คงต้องทำให้ปกติที่สุดอะ
ใช่
แต่อืม
เพราะว่าก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าเนี้ยเพราะมันไม่ได้บันทึกไว้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมนอกนั้นก็ต้องข่มอะข่มใจอะเราไม่ใช่เราอะพัดตอนเข้าประชุมอะฉันไม่ใช่พัดฉันคือแฟนนี่ที่วันนี้มาเข้าประชุมแทนพัดอะไรเงี้ยคือสะกดจิตตัวเองไปเลยว่ากูต้องข่มให้ได้อะปลอมตัวอะไรเงี้ยเป็นพี่อะนะพี่คงใช้วิธีเลี่ยงแบบนั้นนะ
อ่ะ
นอกนั้นก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ค่ะพี่
อ่ะงั้นพี่ลูกกอล์ฟต่อเดี๋ยวปิดที่พี่หอมละกันขออนุญาตเลยคือพี่เผือกต้องไม่รู้แน่เลยอะแต่ว่าไม่อยากให้พาร์ทเปลี่ยนชื่อเป็นอันนี้เพราะว่า
มัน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 
มันเป็นความบังเอิญมันมันมันเป็นความบังเอิญคือพัดอะชื่อแฟนพัดอะ
แฟนพาร์ทเนอร์แฟน
ก็คือ คือแฟนแล้วพี่เผือกบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นฟังค่ะ
แฟนนี่ทำไมอ่ะแปลว่าอะไร
คือในภาษาอังกฤษที่ ยู เค อะค่ะ F A N N Y อะค่ะ มันแปลว่าหลิมจุ๋ม
อ่าถ้างั้นเป็นแฟนเฉยๆดีกว่า
คือคือเข้าใจคำนี้เปล่าคือมันเป็นความบังเอิญนี่
มึงก็ไปตอกย้ำเขาอีกไอ้เผือก
ไม่ใช่ ไม่ไม่มันทำให้ถ้าถ้าเกิด ขอโทษ คือมันเป็นความรู้คือก็เลยต้องขออนุญาตเพราะรู้เลยว่าพี่เผือกต้องเหมือนพูดมาเพราะว่าน่ารัก
น่ารักไงแบบ
แต่ในภาษาอังกฤษแบบฝั่ง ยู เค อ่ะ คือแฟนนี่เนี่ยมันแปลว่าขอโทษจริงมันคือหลิมจุ่มเลยซึ่งถ้าเกิดคนรู้ศัพท์อ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า
ยิ่งยิ่ง remind ถึงเมื่อวาน
ใช่
อ่าพัดถ้างั้นเป็นพัชชี่ดีกว่าเป็นพัชชี่ละกันพี่ขอโทษพี่ไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษขอบคุณลูกกอล์ฟมากชิบหาย
ใช่
เนี่ยแล้ว
แล้วกู
ใช่ไง
ถ้ารายการไม่มีลูกกอล์ฟอ่ะ
เนี่ย
แล้วพัดไปตั้งชื่อแฟน
แล้วพัดตั้งแฟนนี่เว้ยแล้วในที่ประชุมมีฝรั่งด้วย
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยก็คิดอยู่ว่าทำที่ประชุมมีฝรั่งอ่ะแล้วเป็นคน ยู เค อ่ะคนนี้
จากที่ลืมๆไปแล้ว
ใช่กูว่าจะไม่พูดถึงแล้ววันนี้โอ้โหคนนี้แรงจังเลยอ่ะตั้งชื่อว่าแฟนนี่
พี่ลืมพี่ไปพัด
มาที่พี่นะคะคือพี่ว่าเอางี้มองอย่างนี้ก่อนดีกว่าสิบคนนะพี่จะประเมินสถานการณ์จริงจากคนที่เคยใช้ Zoom เลยละกันนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยเขาใช้จาก device อุปกรณ์ที่อาจจะเป็นมือถือเข้าประชุมก็ได้คุณพัฒ
โหนี่มองโลกในแง่ดีมาก
บางคนอาจจะใช้แท็บเล็ตนะคะ Zoom เนี่ยเราจะเห็นคนครบก็ต่อเมื่อเราใช้ Mac เอ่อเราใช้คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ
ใช่ไหม
เท่านั้น
ค่ะ
อืม
ปกติมากสุดเนี่ยมันได้ประมาณหกจอ หกถึงแปด เอ่อแต่ถ้าเป็นคอมใหญ่ๆเลยมันอาจจะได้ทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่าต้องมองในแง่ดีก่อนว่าสิบคนนั้นณ moment นั้นที่เราเห็นกล้องแล้วเรารู้ตัวค่ะอาจจะมีเพียงน้อยกว่าครึ่งที่เห็นเพราะถ้าสมมติว่าพี่เป็นคนที่เข้า
ค่ะ
Zoom วันนั้นผ่านมือถือค่ะโอกาสน้อยมาก
น้อยมาก
ถ้าเข้า Zoom ผ่านมือถืออาจจะสองคน่
ใช
สามคนเต็มหน้าจอแล้ว
ถูกต้อง
แล้วยิ่งถ้าเสียงเงียบ
ค่ะ
Zoom จะไม่ตัด auto ไปที่กล้องนั้น
ถูกต้อง
กล้องใหญ่จะเป็นคนที่พูดอยู่
คนพูดอยู่มันจะขึ้นมาใหญ่เป็นอย่างนั้นพี่เลยรู้สึกว่าในแง่ของการเห็นทุกคนน่ะถ้าเป็นผ่าน Zoom อ่ะแล้วมันเป็นจังหวะที่หนูรู้ตัวพอดีอ่ะอันนี้อยากให้สบายใจคราวนี้กลับมาที่คำถามเมื่อกี้ที่พี่ถามไปแล้วว่ามีการบันทึกไว้หรือเปล่าพี่อยากจะให้เรา
ค่ะ ค่ะ
make sure กับ host ที่เป็นคนจัดว่าไม่บันทึกไว้จริงๆเพราะพี่กลัวว่าถ้าเขาบันทึกเอาไว้แล้วกลับมาดูทีหลังแล้วไปเจอฉากนั้นพี่ไม่รู้จัก host คนนั้นเขาอาจจะเอาไปปล่อยด้วยความคึกคะนองหรือเอาไปแชร์ต่อพี่ไม่รู้พัดจะต้องทำการ make sure ว่าใครเป็น host เพราะคนที่จะอัด Zoom ได้คือคนที่เป็น host เท่านั้น
ก็แค่เช็คว่าเออหนูมีจังหวะเข้าห้องน้ำพี่แล้วหนู
ค่ะ
ใช่
ลืมตัว
และถามว่าที่เหลือต้องทำยังไง พัดทำตัว สำหรับพี่นะปกติเราโตแล้วเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้การมีเมนเป็นเรื่องปกติการเปลี่ยนผ้าอนามัยเป็นเรื่องปกติแล้วถ้าคนเหล่านั้นสิบกว่าคนเนี่ยที่อยู่ประชุมกับเราเป็นคนที่
ค่ะ
civilized พอคือหมายความว่าเป็นคนที่รู้เรื่องอะ
ค่ะ
นึกออกไหมมีความ civilized มากพอเขาจะให้เกียรติและเขาจะทำตัวมืออาชีพและถ้าใครในสิบคนนั้นเริ่มมีความไม่มืออาชีพค่อยว่ากันเป็นกรณี
ค่ะพี่
ดีไหมคะอย่างนั้นนะทำตัวปกติเลยพรุ่งนี้เลิศแต่อย่างน้อยวันนี้รู้แล้วว่าแฟนหนีแปลว่าอะไรแค่นั้นพี่
ค่ะ
happy เลยส่งต่อพี่หอม
ค่ะ
โอเค เอ่อ มีคนให้คำแนะนำบอกผมเป็น ไอ ที Support ครับ ขออนุญาตบอกเรื่อง Zoom ตอนประชุมออนไลน์เนี่ย ถ้าเกิดโชว์ภาพที่มีการเคลื่อนไหวหรือมีเสียง
อืม
เข้าในตัว user นั้นๆ บาร์มันจะเข้าไป แต่ถ้าหากไม่มีเสียงหรือไม่มีภาพเคลื่อนไหว ก็อาจจะไม่มีใครเห็น แต่อันนี้เรามีเคลื่อนไหว
ค่ะ เคลื่อนไหวแต่ว่าไม่มีเสียงค่ะ
อืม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 
อ่ะโอเค อย่างที่บอกถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์โอกาสที่จะเห็นเรามันก็น้อยมากนะคะ
ค่ะ
พี่สั้นๆเลยค่ะ แกล้งไม่รู้ตัว ในวันนั้นต่อให้
อืม
ค่ะ
ฉันเปลี่ยนหรืออะไรก็คือฉันไม่รู้ตัว ฉะนั้นความอึดอัดจะไม่ได้อยู่ที่เราแล้วค่ะ ก็จะอยู่ในคนที่เห็นแทน
เอ้ย
มึงอึดอัด
อันนี้สะกดจิตตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ว่าฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
ฉันไม่รู้เรื่องเลย เธอพูดเรื่องอะไร
โหดีว่ะ
เออ และพี่เชื่อว่าคนที่อยู่ประชุมกับเรามีวุฒิภาวะขนาดนั้นแล้ว เขาจะไม่พูดเรื่องนี้ออกมา แล้วเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาคงไม่รู้ตัววันนั้น เราก็ไม่ต้องอึดอัดแล้ว เรื่องมันเป็นตลกร้ายสำหรับพี่นะ มันเป็นเรื่องน่าขำแล้วก็น่าสงสารไปในตัว เขาจะแบบเออมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องขำอะถ้าสมมติไปเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนบอกมึงโป๊อะเออ แต่ว่ามันคือในอารมณ์เดียวกันมันก็ถ้ากับคนที่ไม่สนิทอะมันก็จะอาจจะรู้สึกในใจไง
อืมอืม
แต่ว่าพัดต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้ววันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องตลกที่เราไปเล่าสู่ลูกหลาน
ค่ะ
ตอนยายใช้ Zoom นะลูก หนูต้องระวังนะยายเคยไปเปลี่ยนผ้าอนามัย ไอ้หนูระวังนะลูกเงี้ยมันจะตลกไงในอนาคต แต่วันนี้ต้องก้าวก้าวข้ามตรงนี้ไป ไม่รู้ตัวฉันไม่รู้เรื่อง เราจะไม่พูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกในที่ประชุม หรือถ้ามีใครทักขึ้นมาว่าเออเฮ้ยรอบนี้ระวังเราเราทำตีเป็นตลกไปเลยโอ้ยพี่ เออค่ะรอบนี้หนูระวังแล้วล่ะอะไรเงี้ยตีเป็นตลกไปเลย
พุธทอล์คพุธโทอย่าลืมโทรนะ